อันนี้มันใส่ใส่เบอร์ละเอียดไว้
มันอยู่ที่ตะแกรงพอมันอยู่ที่ตะแกรง
เนี่ยอันนี้ใส่เบอร์ละเอียดไว้
ถ้าจะเราจะบดข้าวโพดเราให้เขาใส่ตะแกรงข้าวโพดไปเลย
มันเป็นลำเลยนะ
อืม
อันนี้บดเป็นลำ